เอาคุณ มาแล้วทั้งนี้ นี่ครับ สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามครับ ทางหินโง่มครับพี่น้อง บ้านหินโง่มตำบลหินโง่มอำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องภาพ พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งครับพี่น้อง ครับมื้อนี้บ่ได้มายกนะครับพี่น้องมื้อนี้มาไทยครับ มาไทยเพิ่นยกสะดุ้งให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมครับพี่น้องไปพี่น้อง ไปรุ่นไปชมน้ำกันครับ ครับ อันนี้ยุคก้นท่อนะครับเนาะยุคก้นไฟ โอ้ย มาแล้วครับสวัสดีครับโอ้นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
FC ส่งข่าวได้เนี่ย ครับอันนี้หัวกัดสะดุ้งลง
ค่ะ
ครับหลายหมันๆครับรุ่นน้ำกันเท่ามือนี่
มันก็จะได้อยู่เด้
โอ้อยู่เทิงๆมีผู้ยกอยู่บ่ครับเทิงๆ
บ่มีแต่มันอัน เป็นโรคแม่นุ่มหน้ามนต์
โอ้บ่
เพิ่นสูถาเพิ่นเอามาเอาโรคออก
มือว่านได้มายกบ่ครับเนี่ยมือว่าน
เมื่อวานนี่ได้มาตอนแรก
โอ้มาตอนแรงพอได้บ่ครับ
มา บ่ได้ว้าย
เอ้า <laughs> อิหยังงูบ่
เหี้ย บ่
เขียด
เกลียดโอ้ย
ครับ อืดโอ้นั่นๆๆบาดแรกว้าวครับ
ปลากระเดิดค่ะ
สะดุ้งจักศอกจักเส้นครับเนี่ยครับ
7 ศอกเซนครึ่งค่ะ
7 ศอกเส้นครึ่ง
อันนี้ไม่ลงสะดุ้งใหญ่ค่ะ
ครับพี่น้องพุ่นน่ะ นู่นทั้งพุ่นกับเฒ่าแม่เพิ่นกำลังอันเคลียร์พื้นที่บ่น่ะ
ค่ะ
หาหม่องลงสะดุ้ง ครับพี่น้องทั้งพุ่น ครับ เฒ่าแม่เราอันลงสะดุ้งว่าซั่น โอ้ปลาบ่อนดีดีครับพี่น้อง
บ่อนอยู่จ้ะ
เอาจืดครับพี่น้องรุ่นม่วนๆไปนำกัน
ตัวหนึ่งค่ะ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ฝนตกดีบ่ครับทั้งเพครับ
โอ้ แล้งแล้งจ้ะ แล้งคักแล้งแน่
<laughs> คือกันบ่กับอยู่ทั้งบ้านหมอทั้งพุ่นน่ะ
คือกันคือ
อันฝนมาเทื่อละ5 นาที10 นาทีเห็นไหม
แม่น
<laughs> เฮิมเฮิมเฮิมมาบักแห้งมิดซีรีเลย
แม่น เมื่อวานนี้ก็บึดเดียว
บ่
ยังบ่มี
ครับตกซุมื้ออยู่แต่ว่าตกบึดเดียว
จ้ะ
จอดครับพี่น้อง
ว้า
โอ้
ว
ว้าวพี่น้อง
บกแล้วค่ะบกแล้ว
ตะสะออนตะสะออนมาเร็วมาเร็ว ครับพี่น้อง
พกปลาหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
นู่นน่ะ
เส้นเคืองค่ะ
เส้นเคือง ครับโอ้บาทนี้สวดๆเลยพี่น้อง ครับมัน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  เนี่ยครับพี่น้องสายยกสายย่อคือกัน <laughs> อยู่บ้านกะแหง
ค่ะแห้งค่ะ
น้ำห้วยหลวงบ่ขึ้นอันได้ไปยกอยู่หมองน้ำมันวังหันน้ำมันน่ะล้นห้วยหลวงขึ้นมาหน่อยนึง มันท่านได้ขึ้นมาฮอดบ้านเถอะ
บ่หัน บ่ทันได้ตึกน้ำแดงบ่จ้ะ
บ่ครับท่านได้ตึกน้ำแดงดิ
ทางวีได้ตึกเทื่อเดียว
บ่
แม่น
โอ้พอได้บ่ครับตอนนั้นน่ะ
ได้อยู่จ้ะ ได้แบกได้หามพู้นล่ะ
ปอดแบบได้หามพุ่นบ่ ชืดโอ้มัน
โอ้ยลงไปแล้ว
มาเป็นช่วงเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
จ้ะ
ถือจังหวะ
เอาออกขึ้นแล้วรถ10 ล้อนึงแล้ว
ครับมวนซืนเฮาเซี่ยวครับพี่น้องยกสะดุ้งมวนๆคุยกันไปยกกันไป พูดนะ เขาเจ้ากำลังอันลังมาตัวนะครับพี่น้อง
ความลงมา
แล้วความเสียจังมันนานลอยง่ายยังวะ
จักหน่อยอั่นน้ำบกสิว่าขึ้นไปโห่เทิงเทิงจ้ะ
น้ำอันนี้บกๆลงแนกหน่อยติ
จ้ะ เทิงเทิงพู้นจ้ะ
พูดมองอัน
มันมีอีกหม้องหนึ่งไหมจ้ะ
โอ้
บ่เพิ่นกันไว้แล้ว
มีบ่พี่น้อง
โอ้นานพี่น้องโอ้ปลาซิว ตัวงามๆพูด
โซ่เพิ่นได้เอาไว้
<laughs> คันน้ำมาฝนมาแห้งๆนี่บ่อึดแต่หม่องยกตัวนี่ครับ
ต้องมาเฮ็ดรวงล่ะค่ะ คันผู้เฮ็ดหลายก็ขออยู่นำเพิ่น
โอ้ ช่วงยามแล้งเฮ็ดไว้เนาะเป็นแปลนเคลียร์หม้องไว้
โอ้ยปลาลงนี่ค่ะยกบ่ขึ้น
บ่ แตกสวดๆอยู่ติ
จ้ะ
มันน้ำเทียงตกแห้งก็มันงมอยู่ดอก
โอ้ปลาบ่อนดีอยู่ครับนี่กัน
บ่ได้หน่อยก็ได้หลายแล้วซุ่มอยู่สะดุ้ง
อืม
ฟ้าวค่ะฟ้าว
ฟาวยกฟรี <laughs> อืม <laughs> โอ้ยนั่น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 โอ้ยหัวสุก
สามตัวค่ะ
สามตัวครับพี่น้องสวยๆ
ปลาอิหยังล่ะพี่น้อง
ปลาขาวบ่ ปลาขาวม่อนบ่ ล้างน้ำ
ปลาอะไรคะ ได้ตึกปลาเนาะ
ตกลงมาตื่นมันก็ได้อยู่
ตกมือแรงมือนี่ละมือคืน
<coughs>
ตกใส่หินนี่ละ
รอดเถอะรอด
ตกซุมื้อล่ะ <laughs> ตกน้อยตกแฮงตกค่อย
แค่นั้นจะปากว่ามันละกูเอ้ยเฮ็ดล่วงอยู่บ้านได้ดอก
<laughs> ครับพี่น้อง ครับ คอยลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์สิพาไป
วาสนาได้จะปากความ
เบิ่งทางหน้าปลายต้นคอนะครับเนาะ
ได้ล่วงแล้ว เอาโลกออกเกินนี่ละมองสำนักลูก
ขึ้นมาเทิงๆนี่ครับ ลุ้นไปนำกันคุณมื้อนี้มาสะดุ้งสีด่างว่าซั่นพี่น้อง ผู้ท่านได้ลงกำลังเคลียร์สถานที่ก็มีคุณเฒ่าแม่เรา อยู่ฟังทางพุ่นครับ ม่วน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  ครับพี่น้อง มาเบิ่งเฒ่าแม่เราโอ้ย หม่องเราคือหมอสวัสดีครับแม่
จ้าวันนี้จ้า
ครับหมานบ่ครับ
ก็พอได้กิน
พอได้กินพอได้ตักอยู่เตี้ย
ก็ได้ตักอยู่วันละโตสองโต
โอ้มาแต่โดนๆแล้วบ่ครับเนี่ย
มาแต่เต่าพุ่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าลือล่วงลือโลกออกยังค่อยได้อยู่
<laughs> โอ้
มาแต่ไสเดี๋ยวนี้ก็ได้มา
ครับมาแต่บ้านหมอพุ่นครับแม่
หมอเต่าไห้ฮะนี่บ่
ครับบ้านหมอเต่าไห้
ตามมาถึงเออคนไทย
หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับแม่
ตามบ่ถือ จ้ะ
ช่อง YouTube
คนไทย
ครับแม่อยากเบิ่งเจ้าของก็เข้าไป
เห็นเขาเจ้า
โอ้ย
พิมพ์เข้าไปเบิ่งอัน
มือจับเอา
ว่าหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำเด้อแม่เด้อ
หน้ามนคนหน้าดำห้วย
<laughs> ครับ
มันสิ
โอ้สะดุ้งจักเส้นจักศอกครับแม่เนี่ย
อัน เส้นเจ็ดหกศอก
เส้น7 6ศอก
มันก็เลยรอดไปเบิด
<laughs> เส้น7 6ศอกเด้อนี่นะ ครับพี่น้องทางพุ่น เบิ่งบรรยากาศทางพุ่นพุ่น
ทั้งพุ่นก็เฮ็ดล่วง
เออ กำลังสิหาหม่องลงคือกันทางหัน
แต่ว่าคนก็ว่าคือจังว่าสิมีปลาหลายนี่ละ
ครับ
เราเฮ็ดเบิ่ง
จักเดี๋ยวป่ามันบ่วนอยู่เด้ครับแต่มันถามันมาเป็นหมู่มันสิถือคักอยู่
เพิ่นอันนี้อยู่หาเบิ่งให้มันน้ำเงียบก่อนมื้อเช้าแม่ก็ได้อยู่มันเป็นหมู่เป็นหมู่มา
โอ้
ปลากระเดิดนั่นล่ะกับปลาขาวลูกปลาขาว
อืม
มันสิได้เอาปลาอยู่มันบ่ทันได้นั่นติ
น้ำเงียบพุ่นล่ะ
อยู่ทางบ้านลูกน้ำมันทันได้ขึ้นเทื่อทันได้มีน้ำเทื่อฝนบ่ตกขอเบิ่งป่าหน่อยเด้อแม่เด้อโอ้ป่า
ยกขึ้น
โอ้ปลากระเดิดครับพี่น้องโอ้ปลา ปลาขาวหัวแข็ง
เขาให้แข็งตัวนึง
โอ้ครับพี่น้องนะ
เออไทยเอาในถุงหลังจังได้หลาย
อืม
ยังไทยในสะดุ้งมามี มันถือแล้ว
บ่ทันได้มีถ้ากวนน้ำกันอยู่
อืม
ฟังเบิ่งไปเรื่อยๆ
ท่านได้ยกป่าน้ำแดงเธอแม่อยู่ทางบ้านน่ะ
มันน้ำแดงแล้วมันน้ำขาวแล้วเดี๋ยว ไข่น้ำแดงแล้วลูกไม่ต้อง
<laughs> น้ำขึ้นใสแล้ว
ไข่แล้ว มันเป็นน้ำแดง
อยู่ทางนั้นก็อยู่หม่องใดล่ะบ้านหมอ ไปอยู่ไสอยู่ป่าเฮา เลาะ
อยู่อั่นรอห้วยหลวงคือกันมีห้วยหลวงครับแม่
โอ้ยมันหมอคนอยู่ใกล้ๆนี่สิ
อยู่ถ้ำ
อยู่ในถ้ำ
อันนั้นเด้
ครับ
คือสิหลายยังไงเนาะ
ครับปลาบ่อนเนี่ย
บ่ มั่วโลดมั่วโลด
ครับคันน้ำขึ้นมันก็หลายอยู่ครับแม่
ถึงว่า
ยกขึ้นก็แตกสวดสวดสวดพู้นแหล้วแต่ซุมปลาขาวหัวแข็งมาเป็นหมู่บักใหญ่
มาอยู่นี่เป็นหยังก็สิบ่ได้มาหาปานก็ต้องได้แน่
แม่นอยู่ห้วยหลวงเฮา
บาด
รอสักครู่ใจเย็นๆ
ปลามันขึ้นจากห้วยหลวงมาอั่นห้วยอั่นมาหนองอยู่บ้านนี่ โอ้ยยกกัน
อีลาหมองมันสิได้มันบ่
อยู่พุ่นคือกันนั่นแหละอยู่รอ
เต็มกระตาพู้นแหล้วเทื่อเดียว
ทันอยู่
โอ
ขอโลกขึ้นก่อน
้
ปลาขาวหัวแข็งบาดมันเข้าน่ะ
อืม พูดแล้วคุณ ผู้อันหาเลาะหาอยู่คัก
<laughs> บ่อยู่บ่เศร้าบ่
ผู้ใส่งอกผู้บ่อยู่บ่เศร้า คัก
<laughs> มื้อใดบ่ได้ยกก็ซ่อมสะดุ้งเล่นอยู่หั่นบ่
ได้จับขั้นก็ดี
<laughs> ครับพี่น้อง
เนี่ยได้จับขั้นก็ดี
<laughs>
ไปยังก่อมัน น้ำเปล่า ไปน้ำเปล่าไว้สั่นเพิ่นว่า
อือ
น้ำเปล่าไว้สั่น
เขียนน้ำเปล่าบ่
เพื่อนน้ำเปล่าแล้วเมาเหลาอย่าเราลงมา
<laughs> สวดครับพี่น้องอ้าโดดตรงโอ้มันหลอดเนาะแม่เนาะ
มันหลอดมันหลอดของแม่มันหลอดมันสะดุ้งเส้นเจ็ด
เส้นเจ็ดเอาประมาณเส้นครึ่งพอดี
เส้นหาเส้นเคิงเส้นสามพอดี
เส้นสามประมาณเส้นสามพอดีผมว่า
หน่อย
ใกล้ความจริงแล้ว
ใกล้ความจริงใกล้สิได้ยกแล้วครับ โอ้สวดแล้วทั้งนั้น
บ่อนตรวจแล้ว
ครับ
ใกล้ละใกล้ละใกล้สิเบิดละ มันมีแต่อยู่นี่แล้วโลกเฮา
อืม
<laughs> โอ้ยยกจังใดก็บ่มีดอกรอดไปเบิด
<laughs> โอ้ เนาะ คือมันอันสวยมากมันบ่ค่อยถือบ่แม่
เดี๋ยวพอฟังเบิ่งอันเพิ่นน้ำเฮานี่ล่ะเพิ่นกวนน้ำเฮาอยู่ครับ
โอ
ฟัง้เบิ่งจักหน่อย กวนน้ำแล้วเฮาเห็น
เพิ่นทันได้เฮ็ดงานบ่
มันกวนน้ำเพิ่นแล้วนี่
ครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศทั้งพี่ก่อนครับพี่น้อง ว่างปีไก่เฮามาลงหนองอยู่นี่แหละครับพี่น้องเห็นโง่ม บัตร200ครับเป็นไม้แรกของหนุ่มหนามนที่ลงสนามเนาะครับเนาะนี่ละไม้นี่แหละครับพี่น้อง ได้ปลาคุ้มอยู่ครับพี่น้อง ครับปีนี้เพิ่นได้มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่นก็ จะลอกคลองใหม่ครับพี่น้อง พูดนะ เพิ่นสิเฮ็ดคันคูใหม่ ลอกห้วย ครับนี่ห้วยหินโง่มครับพี่น้อง พูดนะ ครับฟังทางนี้กับมีครับพี่น้องเพิ่นนั่น มองนี้ทางนี้เพิ่นกับสิทาหน้าเหมือนกันครับพี่น้องนี่มองเขาเจ้าเฮ็ดห่านไว้จับจองไว้มองสะดุ้งนี่ครับเนี่ยเห็นบ่ทุ่งยางปิวแว่ๆอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นสิจับจองไว้สิเฮ็ดห่านใส่ เฮ็ดห่านยกสะดุ้ง พูดนะ ครับเป็นป่าธรรมชาติครับพี่น้อง คันน้ำมาเพิ่นกับมายกอู้เป็นแถวงามคือหยังครับพี่น้องตะสอนคือหยังนี่ ครับคุณ ครับปลาก็ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นจะปล่อยปลาว่าซั่นอีก2 ปีมาพ้อกันว่าซั่นเพิ่นว่าครับพี่น้อง อีก2 ปีปลาก็สิใหญ่ครับพี่น้อง ปลาก็สิใหญ่ขึ้นก็สิได้ม่วนอีกคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปรุ่นสะดุ้งน้ำเพิ่นจากเบิดเนาะครับเนาะจากวางจากข้าวครับพี่น้อง มากับหลาน แม่บ้านโน่น
โอ้ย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 
แม่บ้านเมืองหลาน <laughs> เหมือนครับนี่ครับสุดยอดนี่
คู่น้ำคู่น้ำเล่นบ่ได้เล่นบ่ได้
ตัวน้อยๆเสียเหลืองๆค่ะนะ
มึงดูสวัสดี FC ดูสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับยัง
โอ้ยโอ้ยมึงดู สวัสดีครับมึงดูเอาทุกครับทุกครับ
สวัสดีครับ
มึงดูสิไปหาพ่อลุงมันน้ำสีตกมึงสิพาไปอยู่รถ
ไปเดี๋ยวลุงยันเป็น
เขาสิรถไปพุ่นเลยเจ้าคุม
ครับครับไป
เขาสิขึ้นมาครับ
ไปครับ พามาเบิ่งฟังทั้งนี้ครับพี่น้อง โอ้ยทางนี้
น้ำเลย
หัวสุบเลยครับสะดุ้ง <laughs> หัวจุ่มน้ำเลยครับ <laughs> ครับนี่ครับพี่น้องเป็นหัวกระโล่งครับ
หัวชุบลงมา มันเลิกเด้
หัวเก่าจอกขึ้นทับโลกขึ้น
ป่าให้มาพวกมา
ชืด โอ้ ครับพี่น้อง
บ่ได้หรอกจะยกมาทายหลาย มันบ่มีปลา
<laughs> จักแล้วหาผมมาเอ้า โอ้น้ำมันวันบ่น่ะ
น่าอาย น้ำบ่
เนี่ย
เฮ้ยมันบ่มีหยังแม่มาลายมาลายไม่มีปลาสักตัวไม่มีอะไรสัก
โอ้ป่าท่านในมาบ่ครับ
พ่อน่ะเนาะคุณพ่ออันฝนตกใหม่ๆเนาะป่าหาแข็ง
ตัว อืม อืม
ไม่ใช่แล้วก็พ่อเอาไปออกดอกมันประมาณ
อืม
มานออกให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะบ่เป็นหยังดอกผู้เขาเจ้าอยากเบิ่งมัน ผู้เขาเจ้าอยากเบิ่งบรรยากาศก็มีอยู่ดอก <laughs> เบิ่งธรรมชาติธรรมชาติเนาะครับพี่น้อง
ธรรมชาติเอาก็ลง
ครับ
แต่เบิ่ง
ธรรมดาละหากินมีมือได้มือบ่เนาะ
จ้า ทั้งมือก็ได้หลายอยู่
ลางมือก็ได้หลายปะโทพุ่นล่ะ
ปะโถแล้ว
ท่านใดก็ย้อนยามที่ ถ้ามาได้ก็
โอ้ยว่าหันแม่ทงนี่จนว่าเต็มเนาะได้รถอีสมแกเอานะ
วังน้ำแดงว่าหั่นบ่แม่
แม่ ฝนมาหังมาอยู่นี่ไปอยู่พูนนั่งหัวหลวงพุ่น บอกคนโลดบ่ได้
อืม
บานแล้วพวกมันไม่เหลือเนาะ
เออ
ยกขึ้นบ่หนักอ่อนโยนพุ่นล่ะบ่แม่
โอ้ยเอาบ่อันนั่นเอาลงหูเดียว
ลงหูเดียว
บ่
ข้างเดียว
มันน้ำแห้ง
มีคังมันน้ำไหล
น้ำแห้งติ
ไหลเทเด้
มันเป็นน้ำโตนไหม
อืม บ่
เอาลงจากนี้เอาขึ้นแล้วก็ชวดลง
อืม
นี่เขาเจ้าเป่งเขาก็เป่งนึงนะแต่เบิ่งมันบกมันสิปลาตัวใหญ่ก็สิหลาย
ครับ
มาหาจุดแรงว่ะ
ฝนบ่ตกป่าบ่แล่น
เอาแล้วก็โทษว่า
ครับแม่นอยู่
ป่าบ่นั่นบ่กินบ่มี นี่ บ่มีป่าดอกว่ะโอ้ย
โอ้ครับ
จกจกจกบ่มี
ครับกินข้าว ครับสู้ๆครับ หาลางเทื่อปลามันทันได้ขึ้นมา <chuckles> ใจเย็นๆยกไปเรื่อยๆ <chuckles>
มันขึ้นมาเด้อ ปลามันสิลงมาแต่อ่างพุ่นเนาะ มันปลายางเด้
ครับอืม
น้ำยังหลายอยู่ ตู้ไปติดแพบ่ได้แม่นบ่ย่า แพมีเธอเด้แล้วปากกาปลาลุด ปลาลาด
อืม
คือปลาคือพ่อเด้ เด็กโคตรโอ้โหขออย่างนี้สะดุ้งสะดุ้ง
หานี่เนาะคนเป็นจังได ว่าว่าไง ไม่ว่าไกลเลย ว่าใจก็ว่าใจละฮะ
มิดๆ
ไก่
ตัวน้อย
เนาะครับเนาะพี่น้องฝนบ่ตกปลาบ่ค่อยถูกสะดุ้งครับพี่น้อง
ก็ว่าไก่
ฝนบ่ตก
อืม
ฝนตกนี่โอ้ยขาวแข็ง
นี่ของเรา
สูงงาม
เมื่อเลย ยัง
มื้อใดฟ้าร้องฮึมๆลมมาแรงๆโอ้ทรงดีใจดีใจคือทรงสิได้ตึกสะดุ้งอยู่นี่
เออนี่ให้มันตก
<chuckles> มั่งๆๆคือ <chuckles> มั่นใจคือหยังนี่ <laughs>
เมื่อวานนี้ว่าแม่นสิตกโดน
<chuckles>
บ่ตก มันบ่แม่นแล้วอยู่จังซี่
สิไปอยู่จังไดเขาสิแม่น
มันบ่นั่นแหน่เลย
หึ
มันเก็บบ่หั่นน่ะแม่
มันบ่ เห็นความสะดุ้งซ้ำเขาเจ้าสิพอดี
ไม่เดือด
ฮะ
มันเก็บบ่
บ่
บ่เกี่ยวติ
ข้างยางอยู่
อืม
แค่แล้วว่านี่
ยังว่าถ้าเป็นละแม่บุกไปรุ่ง มาเป็นอัลไซเมอร์ก็
แม่นบ่มีหยังหรอกว่าเฮ้ย
มากินมาแล้ว
<chuckles>
แล้วแม่ป้าตื้อแม่ป้าสิไปกลางไสหั่นนี่
ครับ
มาซองมันว่าสิขึ้นเมื่อบ่
เราสิขึ้นเมื่อบ่
บุกคนนี้พวกละบาทนี่โอ้ยหัน
โอ้ พู้นน่ะ
มีแต่ปลานี่
มาหาเพิ่น
โอ้กระเดิดพู้นน่ะครับพี่น้อง
ไก่คนแน่ปลากระเดิดคักเนี่ยแต่ปลาอย่างเดียว
พกแต่ปลาน้อย
อ้าวพู้น
โอ้ยลืมเพิ่นมือกล้องมากินข้าว
มาแล้วทางนี้
ไปแล้วบอก ไม่ไปใจ
พู้นครับ
มันสิเมื่อหน้าแล้วติ มีแต่ปลากระเดิด
บอกว่าพูดแล้วลงไปทางลุมหมดเด้
ปลากระเดิดน้อยครับพี่น้อง
จ้าปลากระเดิดน้อยคักเดี๋ยวก็แม่ก็มา
เที่ยวต้องไปทางลุม
อืม
ผู้เดียวทางลุมผู้เดียวสิได้
ปลากระเดิด
ว่าติดรถอยู่บ่อน
พูดแล้วสิ
ติด
อือฮึ
มันมาเมื่อวานเอ้า
แล้วมาซองเบิ่งซื่อๆ
บ่แล้วขี่รถลงทางนั้น
ตัวเจ้าของเลย ตัวหลุดเจ้าของตัวเจ้าของอะย้ายผู้อื่นมาตัว
ทำไมไม่มี มีแต่ปลาตองกินบ่ได้
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับฝากพี่น้องเฮาครับ พามาชมบรรยากาศการหาอยู่หากินของคนอีสานครับพี่น้องครับ หากินก็มีมือได้มือบ่ครับพี่น้อง ครับ ครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อพี่น้องครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ